ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ หลายวันแล้วนะคะ ที่ไม่ได้ลงช่องนะคะ วันนี้ก็เตรียมการไหว้ภูมิเจ้าที่ตายายเลยที่บ้านนะคะ และจะขอเลขมงคลวันนี้นะคะ เลขรัฐบาลก็ดี ต่างประเทศก็ดีนะคะ เดี๋ยวมาขอโชคลาภด้วยกันนะคะ เอาปักตรงนั้น ปักตรงนั้น หยดเอาบนนี้ก็ได้ เพราะของตายายไว้ที่โน้น โอ้ หนอ โต๊ะเล็กไป และเชิญภูมิเจ้าที่ แล้วก็ตายายเข้าพรรษา ระวัง เดี๋ยวขอจุดธูปก่อนนะคะ หลังจากที่อธิษฐานไหว้เสร็จแล้วก็ขอจุดธูปเสี่ยงทาย ขอเลขงวดวันที่ 16 นี้นะคะ សុបៃទូតត្រង់เด้อ ตายายเด้อ កូនចៅមានលាភ រ៉ាគីឃើញคลิปនេះក៏ឲ្យគីបានត្រូវផង ឬចេញต่างประเทศមុនក៏ជា ธูปไอ้ไข่ วันนี้เอาธูปไอ้ไข่มาด้วย แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะไปไหว้ศาลใหญ่ที่กลางหมู่บ้านตรงมีสระใหญ่ของที่ตอนปีใหม่ก็ได้ไหว้ขอแล้วก็ได้นะคะ 36 ธูปติดไหมเนาะ ธูปไม่ค่อยติดเลย เด้อ เจ้าที่เจ้าทาง สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ตายาย ให้ลูกหลานทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองนะเจ้าค่ะ อันไหนที่ลูกทำไม่ดี ทำไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวถ้าได้โชคใหญ่ที่ตามที่ขอเดี๋ยวจะทำให้ใหม่สร้างใหม่เลย แอดอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ อยู่ที่บ้านหนองเต็งค่ะ เดี๋ยวใช้เดินดูรอบๆ อากาศดีมากเลยค่ะ ฝนไม่ตกมา2 วันฝนไม่ตกเลย โจ้ครับ จ๊ะเอ สวัสดีครับก่อนเร็ว เร็ว เอาลูกแมวมาด้วย ต้นไม้ก็ตายหมดนะคะ ยังไม่ได้มาปลูกตรงข้างหน้าเลยนะคะ ถ้าได้กลับมาช่วงธันวาดอกไม้จะสวยมาก พี่สาวเขาจะปลูกไว้เยอะ ทะเบียนนี้คิดแอดว่าจะซื้อนะคะ 18 แต่ความฝันยังไม่ได้ฝันเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีความฝันเล่าให้ฟังนะคะ ของน้านะคะ น้าก็ฝันดีมากเลย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกคลิปต่อไปนะคะ ตัวที่หนึ่งกำลังจะออกแล้วนะคะ ขอตัวเลขชัดๆนะคะ ขอรางวัลที่หนึ่งนะคะ สามตัวท้ายนะคะ นี่มะพร้าวของที่บ้านเองนะคะ เชิญปู่ย่าตายายเข้าพรรษา นี่จุดเนาเนี่ย จุดเนา ตัวแรกน่าจะเป็นเลข 4 ไม่ชัดอีกแล้ว ขอชัดๆนะเจ้าค่ะ แจกันก็แตกแล้วแม่จัดเตรียมใหม่เลย ต้นไม้สวย ดอกสวยงาม พ่อ แมวเห็นหมาวิ่งหมอบเลยนะ เห็นหมาแวะมาทักทาย ตัวแรกเป็นตัวที่ 4 นะคะ เลข 4 นะคะ มาแล้วนะคะ สองตัวนะคะ
โอ้ย
นี่ตรงใจมากเลยนะคะ สาธุ ขอให้เป็นเลข 8 ด้วยเถิด ขอให้เป็นเลข 8 นะเจ้าค่ะ
វាដូងស្លឹកជីដូ
ขอตั้งกล้องก่อน
អឺ នោះផុតអើយ
เลข 8 เลข 0 เนาะ สายจะเป็น 10
ไม่ตู้
น่าจะคงจะเป็น 410
ก็ตึกเบอร์ตู้ช่วย
เปิดตู้เต็มโอ่งไง เดี๋ยวพรุ่งนี้หวย วันเลขออกต้องน้ำต้องเต็มโอ่ง 410 ค่ะ 410 สาธุเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ
การจริง
อ่ะ ที่ดะพวงมาลัยเอาตาใหญ่เจ้า
อยู่จ้องหมดโอ้ย ដាក់គ្រប់តាយាយ
เลข
មកเอาเซนเลย
เป็นที่ชัดเจนแล้วนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ไม่ได้เขียนตัวเลขให้นะคะ
410
410 ค่ะ ตัดเอานะคะ 1441 1001 4004 นะคะ
อยู่ในเนี่ยนะ 41 4
เลขตรงใจแอดมากเลยนะคะ 1441 ค่ะ
40
โอ้ย ไม่ใช่ คือไม่ใช่ ไม่ใช่
49
โอ้ย 19 โอ้ เกือบแล้วไหมล่ะ เกือบตัดแล้วเนี่ย 419 ค่ะ สาธุ สาธุ อู้ย ตรงใจเลย 419 พอดีเลย
19 ไง 4
สาธุค่ะ สาธุ สาธุ อุ้ย ขนลุก ขนลุก ขนลุก
19 ก็จะเมียน
อุ้ย ไม่มี ไม่มี ก็จะเอา 19
เมียนเตอ เมียนเตอ
419 นะเจ้าค่ะ ขอให้สามตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะเจ้าค่ะ สาธุค่ะ สาธุเด้อ ตายายคนจุนเจ้าเมียนเลียบเมียนโชคทม ถูกรางวัลใหญ่นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ท้ายนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ แคปเลยค่ะ แคป แคป อุ้ย ขนลุก 419 ขอให้มา 19 จริงๆ เถิด สาธุ สาธุ กับ 14 นะเจ้าค่ะ